โอเคครับ ก็ <laughs> กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ปีเตอร์นะครับ วันนี้ผมมา มันเป็นคลิปที่แบบว่าค่อนข้างเศร้านั่นเองนะครับ แบบมันเป็นโทนที่แบบเศร้ามากๆ แบบว่า <laughs> เราอัปเดตชีวิตตัวเองสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วงนี้ผมมีปัญหาเรื่องคู่นิดหน่อยครับ แต่มันไม่ได้เยอะมาก แต่ผมค่อนข้างมีปัญหานะ เหี้ยงงปะ เออ กูก็งงไอ้เหี้ย คือกูเนี่ยมีปัญหาเรื่องคู่นิดนึง แบบว่า คือโง่ คือแบบกูก็มีปัญหา แต่กูไม่อยากพูดมันเยอะ เพราะว่ามันเศร้าไอ้เหี้ย คือแบบ เขาอะ เข้าใจกูเว้ย แต่กูอะไม่เข้าใจเขาเว้ย มันเป็นสิ่งที่แบบว่าชีวิตคู่แม่งแบบมันต้องเจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่ว่าตัวกูนั้นที่กูแบบไม่ได้เข้าใจเขามากพออะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบ คือมันเสียความรู้สึกไปแล้วใช่ป่ะ แล้วกูก็แบบไม่รู้ต้องทำไงอะไอ้เหี้ย เก็ตป่ะ มันเป็นแบบความรักครั้งแรกของกูเว้ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าโอเคกันละในด้านของการเปิดใจคุยกัน แต่ว่าเรื่องการที่แบบหายงงหายงอนไม่น่ายังไม่ตอนนี้ยังไม่หายเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ค่อนข้างหายไปเยอะอยู่นั่นเอง แบบว่าเรายังเปิดใจคุยกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมมาอัปเดตชีวิตแล้วกัน ซึ่งชีวิตตอนนี้ก็คือแบบส้นตีนนะครับ ก็คือมีโปรเจกต์นะครับ ผมมีโปรเจกต์คอมอันนึงที่ผมทำมาไว้เป็นโปรเจกต์เกมนะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Maze Runner นั่นเองนะครับ เป็นโปรเจกต์เกมที่แบบว่า คือมึงวิ่งไปตามเขาวงกตเว้ย แล้วมึงก็แบบ เย้ สวัสดีศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า หรือว่าหาทางออกนะครับ ก็เกมนี้อาจจะยังแบบปล่อยไม่เต็มตัวนะครับ ซึ่งเกมนี้มันเกมที่แบบว่าไม่ค่อยดีมากนะ เป็นเกมแรกที่ผมทำแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันอินดี้ไปหน่อย ซึ่งเกมผมที่ทำแล้วมันคือแบบมันดูจริงจังกว่านั่นเอง ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบว่าผมต้องทำโปรเจกต์จบตอนม.6 นั่นเอง ซึ่งผมมีคลิปอยู่ แต่ผมก็จะไม่ให้คุณดูนั่นเอง แต่เป็นเกมแนวแบบว่าปริศนา puzzle แล้วก็แบบเหมือนอยู่จำลองในโรงเรียนนะครับ ซึ่งสเกลมันใหญ่มากในโรงเรียนใช่ปะล่ะ ซึ่งกูทำได้แค่แบบห้อง2ห้องอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ pitching อาจารย์นั่นเองครับ ซึ่งมันคือการ pitching นะครับ เพราะว่าผมเล่าประมาณ 3-4 นาทีให้อาจารย์ตอนม.6 นั่นเองครับ ซึ่งอาจารย์ค่อนข้างแบบพอใจในสิ่งที่ผมทำนะครับ เพราะและตอนนั้นคือผมทำได้แบบแค่นั้น แล้วก็ทำประมาณ1สัปดาห์นั่นเองนะครับ ถึงโปรเจกต์มันจะมีมานานแล้ว แต่ผมทำแค่1สัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์คอมนั่นเอง ซึ่งโปรเจกต์คอมก็คือให้ผมทำสิ่งที่เกี่ยวกับว่า การตรวจจับคาร์บอนนะครับ คือแบบว่าเราอยู่ในห้องปิดอย่างเงี้ยครับเราก็ ให้ระบบหุ่นยนต์เนี่ยมันตรวจจับคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยในห้องปิดแล้วก็ บาง แล้วหุ่นยนต์เนี่ยมันจะถูก activate อะมันเรียกว่าอะไร ถูกเปิดระบบสั่งการนะครับแล้วก็ให้ ตัวของพัดลมดูดพัดลมออกไปนั่นเอง ที่เข้าใจไม่ง่ายนะครับ ก็ สิ่งที่แบบอัปเดตตอนนี้ก็คือมีประมาณนี้นะครับในช่วงเวลานี้ก็คือหลังจากวาเลนไทน์มาซึ่งกูโดนแบบเข้าใจผิดในวันวาเลนไทน์ ซึ่งกูไม่ขอเล่าเหี้ยอะไรเยอะมากแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไอ้เหี้ยนะ กูไม่อยากให้พวกมึงแบบที่แม่งมาดูอะรู้เยอะไอ้เหี้ย คือมันเป็นเรื่องแบบ ควายแดกอะไอ้เหี้ยมันไม่มีใครทำอะไอ้เหี้ยคือแม่งแบบคนที่มีความรักครั้งแรกอะไอ้เหี้ยคือกูแบบนั่งทำอย่างเงี้ยแม่งก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง แล้วสิ่งที่กูอยากจะบอกพวกมึงเลยนะก็คือแบบว่าถ้ามึงอยากลองมีแบบความรักครั้งแรกอะไรเงี้ยหรือว่ามี อะไรต่างๆที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรการยึดติดการมีความสัมพันธ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับก็คิดให้ดีนะครับ โดยเฉพาะว่าเพื่อนหรือว่าแฟนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ นึกไว้ให้ดีก่อนนะครับว่าความสัมพันธ์มันจะไปเป็นรูปแบบไหน ถ้าแบบเป็นแบบเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็ แล้วไปเพื่อนมัน คบง่ายหาง่ายอยู่แล้วครับแบบว่าเราเข้าไปคุยอะไรเงี้ยเราก็สามารถเป็นเพื่อนได้เลยแต่ว่าแฟนเนี่ยหายาก หายากนะครับแบบที่จริงใจแบบหายากมาก ที่อยากให้เราเป็นคนที่ ดีสำหรับเขาหรือว่าเราอะเป็นคนที่ดีสำหรับเขานั่นเองซึ่งมันหายากมากๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แล้วแต่ว่าค่อนข้างทะเลาะกันหนักเขาก็อยากให้ผมนั้นเป็นคนที่แบบ ไม่อยากให้กูเป็นคนที่ดีไงแต่กูแม่งแบบเผลอเป็นคนที่ดีให้เขาไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนี้กูก็แบบ <laughs> กูก็แบบต้องกลับมาหาตัวเองว่ากู ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าซึ่งแม่งเยอะมาก ถ้าแบบที่ย้อนไปอะทำอะไรไม่ดีเยอะมากแต่ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับทางร่างกายนะครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับทางจิตใจครับ ซึ่ง มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีในชีวิตคู่มันต้องปรับตัวกันไป ซึ่งแต่ในตอนนี้เนี่ยผมก็ คือกูตอนนี้ แม่งแบบ ส้นตีนอะมึงเก็ตเปล่าคือตอนนี้กูส้นตีนมากแบบว่า กูพยายามปรับตัวแล้วคือแบบ กูโง่ที่แบบว่า กูไม่เคยเข้าใจความรู้สึกเขาเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหี้ยมากนะครับกูบอกให้พวกมึงไว้เลย ว่าการเข้าใจความรู้สึกของคนคนหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆนะครับและมีการ empathy ต่อกันหรือว่า sympathy อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คล้ายกันมากแต่ว่าเราควรที่จะมีมันไว้เพื่อการเข้าเห็นอกเห็นใจหรือความเข้าใจของผู้อื่นด้วยนะครับ ก็กูอยากจะฝากบอกพวกมึงไว้ประมาณนี้นะไอ้เหี้ย ไม่ใช่แม่งแบบว่า ชีวิตกูชีวิตใครชีวิตมัน ไม่ต้องสนคุยอย่างเงี้ยมันจะไม่มีใครรักมึงไอ้ควาย ถ้าสมมติว่ามึงมีปัญหาและมึงอะ ต้องการคนปรึกษาเว้ยมันจะไม่มีเลยเว้ยไอ้เหี้ย มันไม่มีเพราะว่ามึงไม่ได้มี empathy กับเขาและเขาไม่มี empathy ต่อมึงไงไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ ประมาณนั้นไอ้เหี้ย คือกูแบบให้เพื่อนได้เว้ยแต่กูให้แฟนอะมันต่างจากเพื่อนนิดนึง ซึ่งกูอาจจะสื่อไม่ถึง มากกว่า กูพยายามมากเกินไปมากเกินที่เขาจะเข้าใจ เพราะฉะนั้น ทำอะไรทำแม่งให้ตรงๆไปเลยสำหรับ คู่กรณีกูนะคือบอกว่ามึงพูดเหี้ยอะไรพูดให้ตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยกูว่าโอเคเพราะว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่กูพูด และสิ่งอย่างนึงที่อยากจะบอกในตอนนี้เลยก็คือแม่งแบบ กูแนะนำเลยว่า ถ้าสำหรับเด็ก68ตอนนี้ครับตอนนี้ปี68แล้วนะครับสำหรับเด็ก68ที่แม่งแบบมึงกำลังจะไปสอบไอ้ A-level อะไรพวกเนี้ย กูแนะนำเลย แนะนำมึงถ้ามึงไม่ได้อ่านอ่ะมึงรีบอ่านไอ้เหี้ย มึงจะฉลาดมาจากไหนมึงจะเก่งมาจากไหนอ่ะ กูให้มึงอ่านเลยไอ้ควายนะไอ้เหี้ยกูแนะนำให้มึงอ่านซะไอ้เหี้ย นะ ไม่รู้ว่าใครดูคลิปกูอยู่แต่กูแนะนำให้มึงอ่านนะไอ้เหี้ย สำหรับกูตอนนี้เนี่ย ส้นตีนนะครับชีวิตกูตอนนี้เหี้ยมาก แต่สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือถ้ามึงมาเรียนวิศวะมึงต้องอ่านมึงอ่านนิดนึงก็ได้ถ้ามึงคิดว่ามึงฉลาดจริงอ่ะมึงอ่านนิดนึงก็ได้แต่กูอ่ะ ต้องอ่านเยอะๆไอ้เหี้ยทำโจทย์ฟิสิกส์ทำโจทย์แคลทำโจทย์ static ทำโจทย์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แบบไอ้เรื่องพวกเหี้ยเนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานของการเรียนวิศวะได้ไปต่อในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆไอ้เหี้ยนะปี2ปี3ปี4อย่างเงี้ยที่มึงเรียนแยกสายกันแบบไฟฟ้าอุตสาหกรรม หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่กูเรียนอยู่ก็ตามหรือว่าเรียนคอมก็ตามมันก็ต้องเรียนแยกสายกันแต่พวกนี้มันคือพื้นฐานที่มึงจะเรียนกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งกูไม่ได้บอกว่าทุกสายมันก็ต้องแบบเรียนอย่างนั้นเว้ยแต่ว่ากูบอกว่า มึงอาจจะได้เจอนั่นเองนะครับ ใครที่อยากเรียนวิศวะนะฟังกูไว้แค่นั้นแหละ แต่คลิปนี้แม่ง ไม่มีชื่อคลิป กูบอกให้ไม่ใครอยากฟังกูก็อยากฟังนั่นเอง คือเป็นการแบบระบายความในใจของกูเองนะครับ ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้แบบมึงดูทรงผมกูดิไอ้เหี้ย มันจะมี ในช่วงก่อนๆอะกูตัด คือกูไปดัดมาแล้วแม่งก็แบบเป็นหยิกๆเว้ยไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งหยิกๆเว้ย แล้วกูแม่งแบบแม่งหยิกเกินอะคือแม่งหยิกแบบหยิกเหมือนหมอยอะไอ้เหี้ย คือแม่งแบบหยิกเหมือนหมอยอะไอ้เหี้ยแต่ตอนเนี้ยมึงดูดิผมเนี่ยผมแม่งตรงชิบหายแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ทำไมแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมึงดูดิอะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นอย่างเงี้ย ไอ้สัส แม่งฟูชิบหายไอ้เหี้ยกูไปนอน คุยกับหีมาเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้ คือแบบกูไปนอนมาอะไร กูไปนอนแบบทับอะไรมาอย่างเงี้ยแม่งผมแม่งจะแบนอย่างงี้เลยเว้ย สิ่งที่กูอยากจะตัดเลยตัดทรงลีโอนาร์โดครับ ดิคาปิโอเหี้ยอะไรไม่รู้อะ แม่งกูจำชื่อแม่งไม่ได้อะแต่แม่งแบบเล่นเป็นพระเอกไททานิกอะเออ นั่นแหละครับ ก็กูจะตัดทรงเหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยถึงกูก็ไม่รู้ว่ามึงจะเข้ากับหน้ากูหรือเปล่าไอ้เหี้ยตอนเนี้ย แบบมึงดูดิอะดูหน้ากูเหี้ยอะทรงกูหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามันจะเข้าไหมไอ้เหี้ยนะ เออ แต่มึงคิดว่ามันเข้ากด1ไม่เข้ากด2เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย มึงดูหน้ากูแล้วกูมันจะเข้าไหมไอ้เหี้ย คือตอนแล้วก็อัปเดตเสียงกูนิดนึง แหบไอ้เหี้ย นะไอ้เหี้ยเล่นมุกเสียงแหบเยอะเกินแล้วเสียงแม่งแหบจริงไอ้เหี้ย คือแบบกูใช้เสียงเยอะมากๆจนแม่งแบบว่า แม่งเริ่มแหบอะไอ้เหี้ยมึงเก็ตปะแม่งแบบ ควยอะไอ้เหี้ย ตอนนี้คือแม่งเริ่มง่วงแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรง่วงอะ ไอ้เหี้ยเวลาที่กูอ่านอะมันโคตรง่วงโคตรเหี้ย เหี้ย คือมันแบบ ตั้งแต่ที่แบบทะเลาะกันมา แม่งครั้งนี้กูไม่ได้ร้องไห้หนักเว้ย แต่กูรู้สึกว่าแม่งบั่นทอนอะมันซึมอะ มันมีรอบที่แล้วที่กูแบบร้องไห้หนักๆเพราะว่า อันนี้เว้ยมันโคตรเหี้ย มีร้องไห้หนัก2รอบก็คือ เรื่องความเชื่อใจนี่เป็นเรื่องที่แม่งแบบ มึงก็ต้องเจอกันเว้ยแม่งแบบ สมมตินะสมมติแบบว่ามึงไปผิดนัดกับใครสักคนหนึ่งอะ ชิบหายเลยนะเว้ยเหี้ยความเชื่อใจที่แม่งแบบเขามีให้มึงอะแม่งจะชิบหายเลยนะเว้ย แต่สิ่งที่แบบ <coughs> กูทำอะ ก็คือแบบพอไปผิดนัดปุ๊บแล้วมันแบบมันเป็นการไม่เข้าใจผิดกันเว้ย กูมันเป็นการผิดนัดแล้วมันแบบส้นตีนอะเพราะฉะนั้นมึงอย่าไปทำอย่างนี้กับใคร นะครับ ไปยังไงก็ไปให้ตรงเวลานะครับไอ้เหี้ยมีความรับผิดชอบไอ้เหี้ยไม่ใช่เหมือนกูที่แม่งแบบ เป็นอย่างนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้กูเริ่มปรับปรุงตัวมากขึ้นแล้วนะครับ มึงดูคำพูดกูอาจจะไม่ใช่เว้ยแต่สิ่งที่กูทำไปวันนี้ทำไปหลายอย่างมากก็คือ กูไปเหี้ยอะไรตรงเวลามากขึ้นกูไปทำให้อะไรแบบกำหนดเวลามากขึ้นคือมึงวางแผนในชีวิตมึงไว้ในหัว ง่ายๆเลยเว้ยแบบมึงเดินไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นช่วงเวลาไหนเช่นนี่ๆมึงวางไว้ในหัว เออหรือว่ามึงแบบ ทำอะไรต่างๆเงี้ยต้องกลับอะไรเงี้ยก่อนจะทำอะไรวางแผนสักนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ นั่งเอ๋ออะไอ้เหี้ยมึงเก็ตป่ะมึงยืนเอ๋อ แม่งก็ไม่นึกเหี้ยอะไรไม่ออกอะไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นมึงแบบวางแผนเอาไว้เว้ยแล้วแม่งก็แบบเออเหี้ยนึกออกแล้วว่ะไปทำอย่างนั้นดีกว่าอย่างเงี้ย เก็ตกว่าดีกว่า โอเค กูไม่มีอะไรพูดละกูมีแค่นี้แหละนะ สำหรับใครที่ไม่มาดูกู ไม่มีใครดูหรอกไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่งเป็นคลิปที่ไม่มีใครดูเลยเว้ยไอ้เหี้ย แต่กูเชื่อว่า คนที่จะเข้ามาเรียนมหาลัย ในปี68ไม่ว่าม.เหี้ยอะไรก็ตามอะ สิ่งที่มึงต้องทำเลยก็คือก่อนที่มึงจะสอบมึงต้องอ่านหนังสือหน่อยเว้ยเป็นการทบทวนเนื้อหาหน่อยเว้ย ทำโจทย์หน่อยเว้ย ทบทวนหน่อยเว้ย บางที เราอาจจะไม่ได้เราอาจจะเข้าใจแล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่มีสิวเนี่ยกูมีสิวเนี่ยตืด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 นอนดึกไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยนอนตีสี่ตีห้าทุกวันนะไอ้เหี้ย นะอยากจะฝากบอกไว้เลยแม่งอย่าไปนอนตีสี่ตีห้าเสียกูแหบเป็นอย่างเงี้ยแม่งก็นอนตีสี่ตีห้าไอ้เหี้ยนะไอ้สัสอย่าไปนอนอย่างงี้เหี้ย มึงแบบไปนอน เวลาแบบสักเที่ยงคืนอะ 4-5 ทุ่ม ดีสุดละ4ถึงเที่ยงคืน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะเป็นช่วงเวลาการนอนที่มึงแบบสดชื่นอะไอ้เหี้ยมึงตื่นมาแล้วแบบมึงสดชื่นอะมึงเก็ตปะ กูไม่รู้หรอกมึงสดชื่นขนาดไหนแต่นอน4 ทุ่มอะกูตื่นประมาณ ตีห้า 6 โมงอะโคตรสดชื่น แบบโคตรคุ้ม โอเคเพื่อนไม่มีอะไรละ นะกูไม่มีเหี้ยอะไร ไปนอนดีกว่าไป